ขอมอบให้ไอ้พวกที่บอกว่าไม่มีอะไรฮะแต่สุดท้ายกูก็เห็นไปได้กันทุกที
ขอกรี๊ดหน่อยได้ไหม นี่ครับแฟนผมก็ไปแล้ว ก็มันแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆจริงๆอ่ะ ดูดิฮะเนี่ย แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ออร์แกนิก yeah ฉันนั่งอยู่ตอนเช้า ภาพที่ดูเงาเงาฉันก็คงจะมีฟิลเตอร์สีชมีคนจีบเพราะเธอน่ารักที่สุดตอนรับตา นั่งจิบชาเบาๆเท่านั้นเอง รักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องห่างกันและก็ยังคงเหมือนเดิมต่อให้หัวใจจะผูกพัน yeah ไปต่อมาแน่แล้วแดลืมแล้วแดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ การเปิดตัวก็แบบเป็นออร์แกนิกอะไรเงี้ยออร์แกนิก yeah วันนี้ก็กิจกรรม จี เอ็ม อัปเดตบ่อยชิบหายเลย นี่กิจกรรมชุดพี่ออร์แกนิกกับพี่มายาราบนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ชุดพี่มายาราบโคตรเท่เลยนะครับ นี่ครับ เซตเขาแลทุกชุด นี่นะครับ โอ้โห โคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็นี่ไอของเราออร์แกนิกที่ผมเปิดตัวไปเมื่อกี้ นี่ชุดเขา โอ้โห มีหูฟังสีแดงด้วย หมวกก็เท่ชิบหายเลย นี่นะครับ ชุดโคตรเท่เลยนะครับทุกคน โอ้โห อย่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา มีของมากมายเลยนะครับ นี่มีท่าตรงท่าเต้น ก่อนที่เราจะไปสุ่มชุด ผมมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะครับ นี่นะครับ เติมเกมออนไลน์ เว็บยังเกมนะครับ นี่นะครับ Free Fire มี Free Fire สองแบบนะครับ ผมจะเลือกเป็น Free Fire โปรโมชั่น ถูกดีนะครับ นี่นะครับ มีหลายแพ็กเกจเลยนะครับ นี่ผมจะเลือกเป็น สามร้อยเก้า diamond นะครับ แปดสิบแปด เครดิต ถูกมากเลยนะครับ ใส่ ยู ไอ ดี นะครับ นี่ครับ ยู ไอ ดี ของผม ผมจะเลือกเป็นอันนี้มาใส่ยืนยันการเติมกันเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ เพชรเข้าแล้วนะครับ โอ้โห เพชรเข้าอย่างเร็วเลยนะครับ ที่ผมจะแปะลิงก์เว็บยังเกมไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กิจกรรมนี้เลือกอันที่ไม่ต้องการออกสองอย่างนะครับ ผมจะเลือกอะไรดี ผมเลือกท่าเต้นแล้วกัน ท่าเต้นผมมีละแบบโยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรดีวะ ไอ้นี่นั่นชิ้นส่วนความทรงจำมันไม่คุ้มอะแล้วก็มายืนยันกันเลยนะครับ นี่นะครับ ครั้งแรกก็เก้าเพชรอะครั้งแรกต้องมาแล้วแหละ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกต้องมา ครั้งแรก ครั้งแรก ปั๊บ โอ้โห ครั้งแรกไม่มา อะไรเนี่ย ครั้งที่สอง ครั้งที่สองอะมาแล้วผมท่องมนตา อาหาซูแล้วลงกรุงแล้ว ครั้งที่สองมาแล้ว โอ้โห มันเฉียวนิดเดียวไหมฮะ ที เอ็ม อะไรครับเนี่ย ครั้งที่สาม ปั๊บ ครั้งที่สามอ่ะ ผมการันตี ได้ นั่นอ่ะ ได้ปืน ใช่ไหมผมการันตีถูกไหมทุกคน แบบเป๊ะเลย เอาอะไรครับเนี่ย ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่มันต้องมาแล้วแหละ จังหวะเนี้ยมันแบบไม่ได้จะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ แบบ โอ้ ไอ้เหี้ย มึงฆ่ากูเถอะ โอ้ ครั้งที่ห้า ทำใจแป๊บ หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก ต้องการลดวีวอลข้อที่ห้าไปปั๊บ ปิดตา จับเฮ้ยโอ้โหกล่องศพปลาแซลมอน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห คราวนี้ผมการันตีเลยกระเป๋า กระเป๋าต้องมาแต่ผมไม่อยากได้กระเป๋าไงเฮ้ยชุดมายาล่ามาเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
เหมือนมันเป็นสัญญาณที่บอกกับฉันว่าเธอพร้อม
แม่เสือน้อย โอ้โหเสือติดหลัง โคตรเฟี้ยว โอ้โหครั้งที่หกไม่ต้องเปิดเลยไปค่อยไปเปิดทีเดียวนะครับ ไปเปิดทีเดียวครั้งที่เจ็ดนี่หว่า โอ้โหกระเป๋ากีตาร์เตาเต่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 า เอามาทำไมเนี่ย เฮ้ยมันเกลือจังวะทุกคนเพชรคลิปนี้แม่งอย่างเกลือเลยอ่ะ โอ้โหเอาอีกครั้งนึงคราวนี้ต้องลุ้นปิดตา อุ้ย ได้แล้วเหรอครั้งสุดท้ายเองนะ <laughs> โอ้โหนี่เปิดไปเลย ผมก็จะไปแต่งตัวผู้ชายให้ทุกคนดูกันเลยนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหน เฮ้ย หมวกกล่อง อุ้ยทำไมใส่กับโรนลโดมาเถ่าเท่าไหร่ ออร์แกนิกต้องแบบ นี่ อันนี้มันออร์แกนิกล่างมีหนวดถ้าใส่อย่างเงี้ยนี่ ออร์แกนิกแย่ โอ้โหโคตรเท่นะครับทุกคน โอ้โหกิจกรรมนี้ผมหมดไปประมาณ สามพัน กว่าเพชรนะครับ สามพันห้าหกร้อย เพชรนะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทใช่ หนึ่งพัน บาทตรงทวดด้วย อย่างเกลือเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูชุดพี่มายาลาบให้ทุกคนดู นี่ โอ้โหโคตรเท่เลยครับทุกคน อือหืออย่างเฟี้ยวเดี๋ยวผมจะไป test ชุดในโซนฟรีสไตล์ไป act สาวกันตอนนี้สาวสาวสวยๆจะอยู่อยู่ไหมมันก็ผมอัดประมาณตีสองแล้วอะผมว่าน่าจะแบบสาวเฒ่าเขานอนกันหมดแล้วไงนอกจากได้สาวสวยแล้ว ผมจะไปหา act สาวสวยกันก่อนเลยนะครับนี่สาวสาวน่าจะมีสาวสวยเยอะๆน่าจะใช่แล้วนี่โอ้ มีสาวแม่แครอท <laughs> แม่แครอท นี่เห็นชุดใหม่พี่ไหมน้องชุดเสือโคร่ง นี่ชุดพี่มายาราบโคตรเท่เลยนะครับ เออเฮ้ยโอ้มึงก็ไปนี่ครับแฟนผมก็ไปแล้ว
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
แฟนใหม่จะน่าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรเอ้ยร้องไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็มันแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆจริงๆอ่ะดูดิฮะเนี่ย หน้ากากดำ
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร
ไปไกลดิ ไม่ ชุดนี้ก็เท่ออกนี่สาวเนี่ย นี่นี่นี่สาวสาวใหม่สาวสวย เพื่อนสาว นี่เห็นไหมเขาย่อแล้ว เป็นไงชุดนี้เขาได้ผลจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปแอคให้ดูว่าชุดพี่มายาลาเขาเท่ขนาดไหน นี่ โอ้โห โคตรเท่เลยครับทุกคน เข็มขัดมีสองอัน กลัวกางเกงหลุดไง คนเดี๋ยวผมจะไปเอาชุดพี่ออร์แกนิก มาออกรบออกสนามรบกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับชุดออร์แกนิกเป็นไงล่ะครับทุกคน ไปดูกันว่าสาวจะติดผมหรือไม่ ผมก็จะไปแอคสาวเลยนะครับทุกคน ชุดโคตรเท่เลยอ่ะ อือหือ อุ้ยสาวไอ้ฮะนี่ออกไปดิ ไอหัวม้วน นี่สาวนี่สาวสาว สาว สาว นี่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  ฉันนั่งอยู่ตอนเช้าภาพที่ดูเงาเงาฉันก็คงจะมีฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่าโอ้ยสัตว์แม่งโคตรมั่วเลยว่ะโอ้โห นี่สาวนี่สาวสาว สาว ออร์แกนิก yeah ไงเขาหวั่นเกงเขาติดไง ไงชุดพี่ก็เท่โพด นี่ปรบมือนี่เป็นไงให้หัวใจด้วยโอ้โหบอกแล้วครับคนดังไปไหนก็แบบมีคนเนี่ยมีคนจีบออร์แกนิก yeah รู้จักออร์แกนิกหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่า โอ้พวกนี้ไม่รู้จักหรอกพวกชงเชยเชยพ่อหนุ่มชนบทเนี่ยเพราะเธอน่ารักที่สุดตอนรับตานี่เป็นไง น่ารักไหมล่ะ นี่โอ้โห คาตานะสายฟ้าด้วยไม่กลับมาสักที ไง โอ้โหหล่อไงไปไหนก็แบบ หล่อเท่สาวชอบเนี่ยสาวติดตรึมไม่มีใครสู้ชุดนี้ได้หรอกครับทุกคนชุดแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ เดี๋ยวไป นี่อ่ะโอ้โหดาวเต็มเลย ดาวเป็นประกาย <laughs> เพลงอะไรวะ โอ้โหเป็นไงล่ะครับทุกคนชุดนี้โคตรเท่เลยชุดพี่ออร์แกนิกกับชุดพี่มายาราบก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยแบบ นั่งจิบชาเบาๆ เท่านั้นเองนี่ไง <laughs> โคตรเท่ว้าว เป็นไงล่ะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง SPRITEDAY ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับทุกคนไปแล้วบายบาย